ออันนี้เขาเอาแจก
วุฒิกาฬสินธุ์กับทีมงานด้วยนะครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตแนะนำท่านผู้มีเกียรติด้วยนะครับขวดหนักขวดเบาเรามีให้
เออ เอาก็ได้ซื้อมา ได้หรือไม่ได้
นะครับครับ
ได้ได้
สองท่านนะครับพิธี
คอแห้ง นี่ครับ ฮะเออถือไปรถฮะ นี่ครับสวัสดีครับไปย่างไปเลย ไปเรื่อยๆครับ เลาะงานไป เราเห็นเชฟแบงค์ครับ อยู่ขอถ่ายรูปเชฟแบงค์เนาะ กับทีมงานน้องๆครับ ขอถ่ายรูปกับเพิ่น โอเคงามๆเลย อู้หนาวหนาวหนาว ถ่ายรูปเชฟแบงค์จักบาทเกิน ไปไหมครับถ่ายรูป
ให้เจ้าเป็นผู้ครองอยู่สวรรค์สั้นฟ้าอย่าได้มีที่ผาคือจังดอกตายให้เจ้าเป็นผู้แก้วดังจังท้องใบโยกอย่าได้มีความทุกข์
ยอดแล้ววะ โคตรดีอะ
จังไร
กดตีนว่ะวะ กดตีน
มาเด้อ
ไปไปยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปถ่ายรูปกัน
ไอ้ไอ้คนดังติ๊กต็อกตัวนี้
เออ โคตรดีเนี่ย
เออ ให้เจ้าเป็นผู้ครองอยู่ดอกผีป่าซาให้เจ้าเป็นผีบ้ามีแต่แล้วพวง
โอ้ยพี่ข่อยว่า
โคตรโคตรกวนเลยว่ะ
ในการให้บ้านเฮาแนวนี้แหละ
แล้ว ได้การได้การได้การได้เรียว
ไอ้ไอ้ไทยรูปได้
ได้เห็นได้เห็นตัวแท้เลย
ข่อยได้อีหลีกะข่อยกะอีหลีข่อยกะแนวนี้ดิ
เอฟซีอีหลีได้นี่ เอาลิ้นลิ้นลิ้นแบบเพื่อนนั่น
ว้า
แน่นอน
นี่เลยทรงผมที่ใฝ่ฝัน
มักเลย นี่ ดาราข่อยดารา
มันหักบ่เป็น
ดาราช่องข่อยนี่
ช่องเพียง
นี่นี่นี่
สายเปเล่
นี่
เอ้ยสายเปครับผมมีคำว่าเล่เสียเงินอย่างเดียว
นี่เออ เออ คักวะ
ถ่ายรูป
อืม
เลือกคลิป
สุดยอดเลยว่ะมักอีหลีเนี่ยเบิ่งคักอีหลีเนี่ย
เขาเอา
ทดสอบเลยครับ
ที่เท่ขึ้นมา
อืม แม่น
อ่านนะมานะมา อ๋อ ยา
ไป
ไอ้ใหม่
นี่ ไปจักไอ้ไม้ด้วย
บัวดิตะกี้เนี่ยข่อยว่าวิธีข่อยข่อยเบิ่งเจ้าไปไปน้ำข่อยเด้อไปเด้อเอออ่ามีมีมีอันมีอันหมอนึง
บ่ เออ
หมอที่ถ่ายคลิปเหมือนกัน
ไอ้ไม้
เออไปเด้อไปเด้อ
นี่เขาจักคนไอ้ไม้มาแน่นอนหลีว่ะ
มักเจ้าไว้ประเทศลาว
มามาเนี่ยดูยากมาได้เนี่ยเห็นบ่เนี่ยส้มผมมันเนี่ย
โคตรดี โคตรกวนเลยว่ะ
ครับ
โคตรกวน คือได้เปลี่ยนคอนเทนต์เลยเรื่อยๆ
โอเคครับผม
โอ้ครับอันตอนตู้ข่อยเห็นเนาะ
สายขาดครับ
เออ
มันเป็นโควิด
เออ
คนก็เลยเบิ่ง
เออ
เออบาดนี้โควิดมันเศร้าดิซะ คนก็เบิ่งอันอื่นเออแต่ว่าบาดนี้ก็
เออ ถ้าเจ้าถ้าเจ้าก็หยุดหยุดไปเนี่ย
มันขักมันแหน่จนสายขาดเนาะ
โบทุกข่อยไปแจกของเล็กน้อย
เออ
สิ่งที่ได้มาเขาก็ต้องมอบไป
ครับครับ
เออ
เออทุกข่อยนี่
นักร้องกล่อมวันนี้นะครับ
โรงเรียนนี่กันดานกันดาน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้เข็มขัดมันมา
ขอเสียงปรบมือให้กับ
เอออันนี้เขาเอาแจก
น้องวุฒิกาฬสินธุ์กับทีมงานด้วยนะครับ
เออ
โอ้ไทยอยู่เลยเนี่ย
เออไทย อืม
เป็นที่ไหนท่านผู้ชมนะครับฟัง
อัน ทุกคนนี่
บรรยากาศแบบ
ความคิดทุกคนนี่คือ
วุฒิกาฬสินธุ์นะครับ
ได้มาแล้วก็มอบ
บนเวทีตรงนี้
จัดเต็มเลยนะครับ
ทุกคนนี่คือใส่
จัดเต็ม
จักเต็มโมเต็มก็เป็นสายกีตาร์บาด
โรงเรียนที่การงานการทุกคนไปน้ำหาเลย
น้ำแจกเบิด
มีหกสายคันทีเล่นต่อย่าน
แม่นแจก
เบิ่ง
พี่น้อง
อุปกรณ์
เบิดได้เบิ่ง
บ่
กีฬา
ลูกศิษย์ได้
เออแจกอุปกรณ์กีฬาเป็นยังเป็นยัง
นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในเวทีตรงนี้ด้วยครับ
แต่ว่าที่ทุกคนไปนักเรียนลังคนนี่ก็ บางคนก็เสื้อนี่บ่มีกระดุมบ่มีหยังเลยดิ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นกำลัง
ทุกคนไปแจก
ตัวเดียวเบิดอาทิตย์ละที่
ใจให้กับงานวันนี้ด้วย
เออครอบครอบครัวใดที่ยากจนนี่ก็
ฟ้าสางที่ตีนเขื่อนที่ตีนเขื่อน
โอ้ดีดี
ตีนเคียน
แต่
ครอบครัวใดยากจนนี่ก็
คินเขียนคิน
ตีนเคียน
ไปเฮือนเลย
เคียนน้ำอุ่น
โอ้บอกยากเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่ามันคือเบื้องหลังเอาเงิน
เออ
นะครับหลายท่านเป็นกำลังแรงใจให้กับ
ไปให้ ซื้อให้
เออ
เสี่ยงเพลวเมืองสกล
ต้องต้องต้องดูพ่อแม่เขาเจ้าพร้อม
ครับผม
เมื่อนี้จัดเต็มมีภายในศิลปินมีภายใน
ว่า เขาเจ้านี่คือ
โอ้หลายครับเมื่อนี้
พ่อแม่แนวใด
หลายบอก
มีอาจารย์ลอยเฮนรี่
มีการดูแลลูกอะไร
จารอยเฮนดี้
แต่ว่าถ้าแบบ
มีครูแคน
เขาเจ้าแบบ
ปู่แคนก็มา
ลามินต้นแก้ว
เออพ่อแม่นี่มักเล่นมัก
รามินต้นแก้วบักม้าหน่อยเนี่ย
บักมาหน่อย
กินมักหยังกะ
โอ้ยขันหมาแม่เฟื่องใช่ก็ดี
ทุกคนกะเออ
นี่
ซื้อให้ ซื้อไปให้
ครับผม
แล้วก็อีกมากมายครับสอดแจ้งไปด้วยกันนะครับ
ซื้อไปให้ แต่ว่าถ้าผู้เดือกะ
แต่วงที่เราจะเจอต่อไปนี้คือวง
ลงอย่างนี้กะเออให้พ่อแม่
สุดยอดของวงอินดี้สายอีสานสายเขียวของเรา
มอบให้ลูกแต่ว่า ถ้าผู้เดือที่พ่อแม่เอาเลยมา
อีสานสายเขียว
อีสานแก๊งสเตอร์
กินจังซื้อเป็นของไม่ให้เพราะว่าพ่อแม่มันใส่บ่ได้
ดีอีสานแก๊งสเตอร์มันเป็นจังไดอีสานสายเขียวเว่าสู่ฟังกัน
เออ ลูกยางเลย
มันจะมีความแปลกแหวกแนวอยู่ครับ
พ่อแม่ว่า
ยางไปทางใดบ่มีพิษมีภัย
พ่อว่า
ครับ
ยิ้มใส่ทางฝุ่นยิ้มใส่ทางพี่อยู่ว่าเศร้า
ห้าสิบ เก้า พ่อใส่พ่อว่า
ที่ถามสายเขียวคืออะไรเพราะผมมันสายเหลือง
พ่อว่าหกสิบใส่บ่ได้
สายเหลืองนะ
ครับเดี๋ยวขอขออนุญาตแนะนำท่านผู้มีเกียรติด้วยนะครับขวดหนักขวดเบาเรามีให้
เออ เอาก็ได้ซื้อไป ได้หรือไม่ได้
ห้องน้ำนะครับ
ได้ได้
ครับด้านขวามือพิธีกรสองท่านนะครับพิธีกรหนุ่มหล่อเราจะมีห้องน้ำไว้ให้ด้วย
โอ้ โคตรดีอะ โอ้ดีเว้ย
ครับผม
นะครับ ส่วนอาหารการกิน
โอ้เก่งเนาะ เอ้ยเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยังไปหา
ความสนุกกับ
ไป ไปไป
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติหลายท่านที่เป็นกำลังใจให้กับผู้ดำเนินงาน
เดินไปเรื่อยครับ
ครับ
เสี่ยงเพลวเมืองสกลน้ำ
พร้อมด้วยทีมงาน
นะครับพร้อมด้วยทีมงานนะครับถ้าขาดตกบกพร่องประการใดนะครับก็
โคตรหนาวลมโคตรดี กับบรรยากาศ
ต้องขออภัยท่านผู้มีเกียรติด้วย
เจ้าทีมงานเขาเจ้าว่าดังแคม
เราอยากจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด
นี่โอ้โคตรดีลูกน้อยลูกหยังก็มาครับ
ให้ความสุขของท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่ ร่วมเป็นแรงใจซื้อบัตรเข้ามา
ครับให้ทุกท่านได้เข้ามา
อัน
ทีมงานเสียแบ่ง
เสพเสียงเพลงที่
แมน ครับ
ไร้ขอบเขตให้ทุกท่านได้เข้ามาเสพบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติของสกลนครเรา
วันลูกตกเฮียนบ่หามเลย
ใช่ครับพร้อมกับบรรยากาศวันนี้ไร้ขอบเขตจริง
เวียขวมวันลูกตกเฮียนเนาะ
ใช่ครับผม แนมไปสุดลูกหูลูกตา
ๆแน่นอน ถ้าท่านอยากจะมองเห็นบรรยากาศตอนเช้าคืนนี้อย่าเพิ่งกลับ
ครับ
กางเต็นท์นอน
ล่อเบิงพระอาทิตย์ขึ้นมื่นเศร้า
รอบ พระอาทิตย์ขึ้นทางไหน
ทางพี่ครับไอ้
ที่ไอ้หลงสาวเอามือเศร้าตื่นขึ้นเออมันคือทางนี้ประเดี๋ยวแท้มันตกดิน
บรรยากาศ สุดยอด
ตื่นสวยพระพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนี้
โคตรหนาววะเสียเงาเอามาเลยกู
ครับผม
ตอนเช้าฟ้ายืนอยู่หน้าเต็นท์ บน
เดินทางไปที่พักเขาแล้วไม่ไหวแล้วเมาแล้ว
นอน
<laughs> ไปไปตั้งหลังแล้วกัน
ไปในนี่ไอ้
นั่งไปเลย เมื่อนี้เขาว่าต้องกลัว
ไอ้พวก
เอาแบบยะ เอาแยกต้นขามยะ
โอ้ไร
ต้นขามได้อยู่เอา
โซน
เอาไปหาร้อย หาต้นขามไปหาร้อยยะ เอาไหมเอาไหม ไปไป
อร่อยอะ
ต้นขามหาร้อยแม่งกูคุ้มต้นอยู่บนขึ้นแล้วกู เมามากเลยวะตอน
ไปห้องไก่แล้ว
นี่ซื้อไปผุนไฟผุน เออ
หลีหลีเลย
ระยะมันเป็นเมาแห้งเลย มึงแน่เพลงก็ได้ก็ยุ่มยับยุ่มยับอยู่จะแม่นเขาอารมณ์มักซะ เพลงกับเข้ากันครับบรรยากาศครับช่วงนี้ อยากบอกเลยมื้อนี้เว้าดูมากๆ <laughs> โคตรเว้าดูเลยมื้อนี้ข่อย ได้ฟิลดี
ใส่
นี่นั่งอยู่หั่น นี่
นี่บ่
ทำไมเขาง่ายนี้เลยบ่บ่รู้พูดเด้พูดเด้พูดเด้ด็อกเตอร์อยู่หั่นเห็นบ่ นั่นด็อกเตอร์ได้นั่น
เอาไหมไป
เจ้าไปไหม
ไปกันนี่ละ
บ่ห่วยไปเต้นเนื้อไปตั้งหลักกัน เออ บ่ไหวเลยนี่
เอาไปไปกินเบียร์มาละ
เออไปกินเบียร์แล้วกันให้มันเสื่อน
หิว
อีหลีหิวอีหลี
จะฝากลมไป
โอ้เพลงกันเป็นเขาครับแต่ว่ายางกูคักเนาะ เอาอีหลีเพลงเพลงโคตรอ่ะเขาก็จังหวะยางคักอีหลีวะ ไม่ร้อนหรอก
เอาเจ้าก็อยากไปไปไปเรื่อย
ยังงกะ เออ
เจ้าก็อยากขึ้นไปเรื่อยเนาะ
โคตรเลี้ยวเลยวะคลิปนี้ เลี้ยวมากเลย ก็บรรยากาศเนาะการย่างไป
เอาเยอะแทนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราโม้มา
เอาโง่อยู่
มาเรื่อย
ของหวานโอ้
มาผิดงานแล้ว
งานกินบักโม่เนาะ โคตรชิลมากเลยวะ
เดียวก็คือคนรักจะ
โคตรชิลว่ะวันนั้นนางเอกเอ็มวีเตี้ยบ่ บ่ บ่
เอาเออ
คือนางเอกเอ็มวีเกินยังอยากถ่ายไปได้ปะ
เริ่มร้อนแล้ว
น้องไก่ว่านางเอ็มวี
เอา ยางเรื่อยๆก็ว่านางเอกไอ้พี่
ตัว ดนตรีมันได้เนาะ
ยังกระมวลแบบ มันตลกอ่ะดนตรีมันแบบ
เออเออเฮฮามัน มันดีนะ บอกเลยว่าดนตรีอันนี้ก็ ว่าเป็นพระเอก เชฟแบงค์
อ๋อบ่มีสายเปย์บ่เนี่ย
ไปบ่มี โอ้บนเบิงเชฟแบงค์
อันนี้เปิดเปิด
โอ้หอยคือแมงงูหลวมยีหมาเนี่ยมึงเนี่ยเทียบไปกัน
เก้ากำลังจะออก
มึงหูมันจะหูบอกบอกไม่ มึงมึงอิ่มตะดน
โอเค
วีโค เบิ่งโกดังเขาเหลือเท่าใดล่ะ ไอ้โกดังเขาเหลือหลายอยู่บ่ พอได้พอได้กิน
มาหยังมีไฟไปมักมีไฟเนาะ
เบิ่งเบิ่งไปซิมมันเรื่องข่อยอยากเป็นคือไอ้นี่เลย
เท่าใด
เบิ่งเบิ่งห้างหุ่น เจ้าเห็นอยู่บ่
เออ เพิ่น
นี่ เออโคตรซิวแตนเว้นเหมือนเจ้า
สายพามตัวนี้
โอ้โคตรเทียบ
เป็นวิปัสสนาอยู่ตัวนี้
โคตรมักเลย โคตรมักเลยวะ
โคตรดีว่ะบรรยากาศเลยก็ได้
เนี่ย
เดียวเนาะ
นั่งข้างหลังคาผุนเนาะแม่งขาหักซะเนาะเต้น โคตรชิวเลยพอเห็นแต่เว้นนั่งกินเขาวแห้งเท่ครับต้องเว้นนี่ไว้ทายเพิ่งเนี่ย
เล่นน้ำเพิ่นรถ ได้ครับ
เออคอยจะย่างไปอยู่
ได้เบิดแล้วมีแต่ภาพ
เนาะมีสภาพดีเนาะแค่มันอยากเติมอย่างยังสิเนาะ
ได้เบิดแล้วไอ้
นะครับโคตรชิวเลยโคตรชอบเลยไอ้เนี่ย
ยังไงบอกเกินหน่อย
นั่งทั้งค่ารถด้วยนั่น โคตรชิวครับ
ท่วงแล้วเพิ่นสิลงแล้วบัดทีนี้
บ่ลงบ่ลง <laughs> บ่ลายแล้วเจ้าก็เลย
เพิ่นสิลงแล้วท่วงเขา
มึงแน่หุ่นแห่งชิวเก่ากระดิกขาพร้อมบัดที่นี่ โคตรชิวหุ่นจิบจิบ โอ้ จอนโอ้โคตรเทียบเลยวะ นี่ครับชิวมากเลยวะ
นั่งใส่ดิบ่มีศาสตร์กันมาเลย
ศาสตร์มี
มาดิเอาลงมาไหม
จะจะเอาศาสตร์มาปูนโคตรชิวครับ
จาดไว้
ที่นี่
เอามาปูนี่ก็ได้ปูนั่งใส่ก็ได้
ศาสตร์นะปูศาสตร์นะปู น้ำมันนั่นละ ปูศาสตร์ปูศาสตร์
กูนี่ไว้
นี่ครับบรรยากาศโอ้มันโคตรได้เลยบอกเลย
กูข้างล่าง
ในกลุ่มก็ชิวๆ